อีกแล้วค่ะแม่หมอจิ๊บพา sell หน้าเพจและกราฟก็ลงจริงๆ ที พี ตามแผนที่วางไว้เป๊ะค่ะ
ชุดนี้จิ๊บให้ทิศทางว่าเด้ง sell นะ เด้ง sell ราคา sell ที่สามารถ sell ได้ หนึ่งเก้าสามศูนย์จุดแปดสี่ กับ หนึ่งเก้าสามสองจุดหกสาม การเด้งขึ้นมาเพื่อลงต่อไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง เป็นราคานัยสำคัญที่เพื่อนๆจับตาดูให้ดี ให้จังหวะสัญญาณก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบจุดหกศูนย์ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสองจุดห้าสอง รอราคาสองราคานี้ ถ้า ที พี ชัวร์ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หรือใครอยากจะไปลุ้น หนึ่งเก้าหนึ่งสี่จุดสามเก้า
เป็นไงคะ ที พี เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าเพจว่าจึ้งแล้ว เพจสดจึ้งกว่าเดิมอีกนะคะ ไปดูกันดีกว่า
วันนี้เราจะได้เห็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เอาตัวเวลามาจำกัด ถ้า สิบห้า นาทีเนี่ยขึ้นมาเกินครึ่งแท่งถือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นทั้งชั่วโมงนะครับ สิบห้า นาทีเห็นไหมถ้าเบรกได้มันจะไปนะครับ โอ้มาแล้วเห็นไหมมาแล้ว มาลุกมา ขึ้นมาลุกอีกอึดใจเดียวลุกมา โอ้โอเค ห้าร้อย จุดนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะหนึ่ง หนึ่งชุดนะครับ สบายใจแล้ว
โตแล้วจะเทรดกับใครจะเทรดยังไงไม่ได้นะคะ เพราะเรื่องของตลาดทุนเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ถ้าคุณอยากเทรดให้ได้ผลลัพธ์แม่นๆแบบนี้ มีกำไรที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ คุณจะต้องมีความรู้ที่ดี สัญญาณที่ดี ระบบเทรดที่ดี และต้องมีโค้ชที่ดีที่จะพาคุณประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะ Zenith Academy ถือเป็นสถาบันสอนเทรดที่มีความรู้เรื่องการเทรดมากที่สุด โค้ชวิเคราะห์ได้แม่นยำที่สุดในส่วนของ Signal ก็ได้ win rate มากที่สุด และระบบเทรดที่ทำให้มือใหม่สามารถทำกำไรในตลาดได้แม่นยำที่สุดในเวลาที่เร็วที่สุด เพราะ Zenith Academy เชื่อว่าความสำเร็จต้องทำซ้ำได้ และเมื่อทำซ้ำได้ เราก็จะสามารถส่งต่อสิทธิ์นั้นได้ค่ะ